ข้อดีของคนที่เจอรักแย่ๆมาหลายครั้งนะคะ วันนี้หน่อยจะมีหลักคิดให้หลายๆคนที่เจอความรักที่ไม่ดีมาตลอดอาจจะอกหักอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้หรือว่าอาจจะได้รับการกระทำที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำใจใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ชอบในความรักอีกแล้วนะคะให้คุณคิดแบบนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ คือพลังงานเราจะเป็นอย่างที่เราคิดใช่ไหมล่ะเพราะนั้นเนี่ยหลักคิดหนึ่งถ้าสมมุติว่าคุณเจอเรื่องที่ไม่ดีมาตลอดเนี่ยนะคะก็ให้สมมุติไปเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือจักรวาลนะคะส่งโจทย์ที่ยากๆมาให้คุณนะคะทำไมจะถึงต้องเจอความรักแบบนี้ทำไมถึงต้องเจอคนแบบนี้บ่อยๆนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งนะคะแล้วก็เป็น superwoman นะคะเป็นซูเปอร์แมนนะคะที่จะสามารถ control นะคะสถานการณ์นี้อยู่นะคุณสามารถทนนะคะที่จะยอมรับเรื่องที่มันหนักๆแบบนี้ได้นะคะถ้าเป็นโจทย์ที่เป็นง่ายๆนะคะเจอความรักดีๆไม่เคยเจอเรื่องอกหักมาก่อนเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็ เป็นเรื่องของคนที่ได้โจทย์นะคะคือไม่ค่อยมีความสามารถอะไรประมาณนี้นะคะคุณให้คุณ assume ไปเลยนะคะให้คุณสมมุติไปเลยว่า สิ่งนี้นะคะมันเกิดขึ้นเพื่อทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะอาจจะทำให้ ฉันได้โตขึ้นเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะแต่บางคนอาจจะคิดว่าฉันขอโจทย์ง่ายๆหน่อยได้ไหมนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่เป็นไร ก็ให้คิดไปเลยว่าเนี่ยขนาดโจทย์ยากๆแบบนี้นะคะคุณยังเอาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ดีที่สุดนะคะอาจจะไม่ได้ความรักที่เลิศเลออะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์ที่มันหนักๆเข้ามานะคะคุณก็เก่งกว่าคนที่ไม่เคยได้เจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนเลยก็ได้นะคะนี่จึงทำให้คุณมีหลักคิดที่แข็งแกร่งแล้วก็ สามารถ control ตัวเองนะคะไม่จมดิ่งไปกับอารมณ์ที่ทำไมต้องเกิดมาแล้วต้องเจอแต่แบบนี้นะคะนี่แหละพอคุณเข้าใจนะคะว่าเนี่ยอะไรก็ตามที่เราให้ความหมายเนี่ยนะคะกับชีวิตอย่างโดยเฉพาะการเข้าข้างตัวเองคุณจะเจอเรื่องร้ายขนาดไหนแต่ว่าคุณมองว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้ฉันได้เติบโตฉันได้แกร่งขึ้น ฉันเป็นคนที่ได้รับโจทย์พิเศษเพราะว่าฉันเป็นคนที่ไม่เหมือนใครฉันแกร่งกว่าใครหรืออะไรก็ไปนะคะก็จะทำให้คุณมีพลังนะคะและเชื่อไหมคะว่าอะไรก็ตามที่เราคิดเนี่ยนะคะมันจะเกิดขึ้นจริงนะคะถ้าคุณได้เรียนรู้พลังอำนาจที่แท้จริงของคุณนะคุณจะสามารถ control นะคะแล้วก็ใช้พลังนะคะในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครอยากรู้เทคนิคการจูนตัวเองนะคะดึงดูดคนที่ใช่ด้วยพลังยิ่งใหญ่ตัวคุณนะคะโดยไม่สเปะสปะนะคะเป็นการใช้ความรักกับกฎแรงดึงดูดนะคะหน่อยมีคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะเป็น audio course นะคะชื่อว่า Tune Your Higher Self ดึงดูดคนที่ใช่ด้วยพลังยิ่งใหญ่ตัวคุณนะคะใครสนใจอยากเรียนคอร์สนี้นะคะให้ราคาพิเศษที่ 2,222 นะคะใครสนใจคอร์สนี้ก็ทัก inbox มาเลยค่ะบ๊ายบาย